อู้ยอ้ายเอ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ว้าวคุณอ่ะ
คุณนะฝนตกเป็นเหตุวันนี้ทั้งฝนทั้งลม สวยอยู่จ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันที่ 17 ตุลาคม 2568มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาทางหน้าคือเก่าจ้า
ครับผมก็ ฝนตกเนาะ
แม่นจ้ะ
แห้งเติบครับพี่น้องเขาหมูเบิดครับขี่มานำทาง
เขาลมเบิดจ้ะพี่น้องทั้งฝนทั้งลมเนาะ
ครับผม
ไปจ้ะพี่น้องดูนำกันจ้ะมื้อนี้สิโศกสิหมานซ้ำใดจ้า
ไปครับ เบิ่งเขาครับพี่น้อง หมูเบิดเด้อครับ
ลมแห้งจ้ะพี่น้อง
แต่ว่า
ทั้งลมทั้งฝน
น้ำจักสิมีปานใดเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าลมนั้นแห้งคักอยู่ครับ
ฝนตกมื้อนี้ฝนตกจ้ะ
เมื่อวานได้ประมาณ บ่ถึงโลเนาะวานเนาะ
ถึงโลจ้ะ
เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปภูหินด่างครับแต่ว่าก็สวยอยู่ครับพี่น้อง
เมื่อวาน ฝนตก ฝนบ่ได้ตกเนาะเมื่อวานเนาะแต่ว่ามีหมอกจ้ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ฝนตกเมื่อวานภูหินด่างก็ถือว่างามอยู่จ้ะมื้อนี้ฝนตกแฮงสิงามติละเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าเฮาก็ฝ่าวไปน้ำหมอกครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีหมอกครับทางหน้า
แต่ว่ามีฝน
ครับผมเขาหมู่เบิดได้ครับความแห้ง
ของลม
ของลมครับพี่น้องนี่งาน ถ่ายลีเฮาครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง
เมื่อวานทายยังยืนแน่อยู่เนาะ
แม่นครับ เรียบร้อยครับ แต่ว่าน้ำจักสิมีแห้งปานใดครับพี่น้องพุ่นลีเฮาอยู่พุ่นครับ ไปลุ้นเบิ่งครับ สิลงบ่
ได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่
ได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ครับมื้อ
ลมเบิดเลยเนาะงานนี้เนาะ
นี่ครับงานถ่ายลีเฮา
เมื่อวานยังเหลืออยู่
ลมเบิดครับพี่น้อง
ยอมเท่านี้
มีเสียงปลาเต้นอยู่ครับพี่น้อง
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแล้ว
นี่ครับ ไปเบิ่งสิหน่อยสิหลายเป็นไดครับแต่ว่าเรื่องถือมันถืออยู่ดอกครับมีเสียงเลย
แม่นจ้ะ
หมู่บ้านเงียบปิดมิดซีรี
มีซีรีส์ปลาหอยเขาให้เนาะ
ครับผม เอากัน เศร้าเติบคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
มื้อนี้มาแต่เช้าจ้ะ เอ้ยลมแนวใดนี่ลมเกี่ยวๆ
มึงเนี่ยครับ
โอ้ยลมเบิดเลยทางคนนี้ลมเบิดเลย
งานนาลีเฮา <laughs> ลมขึ้นไปเบิดครับ
เมื่อวานยังยืนแน่เนาะ
เมื่อวานยังดีอยู่เด้ครับพี่น้อง เบิ่งครับความสูงของเขา เขาประเภทสูงๆนี่ใส่บ่ได้ครับหน้าธง
เมื่อวานนี้เลี้ยวไปเห็นแล้วเด้อคันแท้มื้อนี้ได้เห็นคันแท้
มื้อนี้เลี้ยวเห็นแต่กระแทะครับ เขาหมู่เบิด
แต่ว่าก็ถือว่าหมู่แบบบ่รุนแรงปานใดเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็หมู่จ้ะพี่น้องเซ่เซ่เซ่นั่นนะ
อ้าวนักน้ำหมอกนักน้ำฝนนี่ นี่ไหนแม่ต้อง
ไปก่อนไปก่อน
ไปก่อนครับ
ได้ยินเสียงอยู่ปานนี้สิบ่คือแน่บ่
ชุวับชุวับ โอ้ มีปลาดุกขังอยู่ครับพี่น้อง
โอ้
มีแน่อยู่แล้ว เดี๋ยวจังมาเคลียร์ครับไปเบิ่งก่อนครับพี่น้องไปครับ เบิ่งทางถ่ายบาท
โอ้โอ้โอ้ อุ้ยโดดโดดโดด
อ้าวมีโดดอยู่ครับ
มีโดดมีโดดนั่นนี่
อ้าว
นี่นี
พูนน่ะ
่ คนมาคันได้ลงน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง หนังสีลงน้ำ
อ้าวมีปลาดุกเนาะ
จ้ะ เสือเขา
ดินอยู่หันครับ
พูด
โอ้
ไปอยู่ไปอยู่ อุ้ยอายเอ้ย
เป็นจังได
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
อ้าวปลาดุกครับเพิ่นว่า ไหลออกมาให้มันเกลี่ยงๆซะก่อน เมื่อวานเรือเด้เมื่อวานนี่ไหลมาบ่เบิด มาบ่มีใส่ใหญ่บ่ คือปัวบ่แห้งปานใดมื้อนี้
ตัวบ่เห็นกระซ้าง ฮึกสิล่ะ แงงนักเด้นักหนามเฮา
แม่นบ่ พู้นน่ะ สิแนมบ่เห็นปานใดครับแยงมืด
มาลุ้นกันว่าสิได้จักโลมื้อนี้ อุ้ย
เป็นจังได
แยงแข็ง
อ้าวเข่งครับเพิ่นว่า
โอ้ยบ่พอแบบนี้มาโดนบ่พอแบบนี้มาโดน
นี่ครับ
อู้ยมีแต่โตงามๆพี่น้อง เบิ่งจ้ะ
ไปแม่ปะนี่
พูด เอ้ย
เฮิงเติมเนาะบ่มีแนวนี่
แม่นจ้ะ นั่นนั่นนั่น รุ่นรุ่น เกือบ10นั
ว้าว
่ นนั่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 น
<laughs> นี่
ให้โปเน่ นั่นฝนตกเป็นเหตุ นี่จ้ะพี่น้องพี่ข้างๆนี่สิก็มี เงียงเพิ่น
ไหลลงมา
โอเค นี่ สุดยอดจ้ะมื้อนี้
อ้าวบ่พอแบบนี้หึงครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
คุณน่ะ
คุณนะ ปลาคอปลาดุกล้วนๆเด้อจ้ะพี่น้อง ก็ตามใส่เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
มื้อใดลงใส่ใหญ่ก็แพ็คใส่ใหญ่จ้ะพี่น้อง
<laughs>
หมาน มื้อนี้ใส่คำว่าหมานดอก คันได้หลายกว่าสถิติสูงสุด
20 โลนี่คันได้หลายกว่า 20 โล จังสิใส่คำว่าอลังการเนาะ
แม่นจ้ะ ปลาค่อปลาดุกสูงสุดเฮาได้ 13 โลเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าปลาเข็งนั่น อย่าเว้า 20 ก็สิเบิดแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ปลาเข็ง
ลงแต่ปลาดุกกับปลาค่อเนาะช่วงนี้
เกือบได้นี่ บ่แม่นเกือบดอกพี่น้อง ฝนตกแม่บ่มีเอาสอบมาสองสอบ หมานหมานหมาน บ่พ้อแบบนี้มาหลายวันเลยจ้ะ แต่มื้อละโล 2 โลมานี่บ่แม่นสามมื้อสี่มื้อเนาะ
แม่นครับ อ่ะ ยกขึ้นนะ พู้นน่ะ
เอ็นเค็งอยู่ <laughs> นี่ก็ถือว่าหมานจ้า มา
อ่ะ เอากวงๆ ก่อน เออ
ฝนตกเป็นเหตุวันนี้ทั้งฝนทั้งลม พูด เฮ้ย
โอ้
งามแฮงจ้ะพี่น้อง ใส่ปลา เฮ้ย ปลาเข็งมีอยู่ตัวหนึ่งเห็นเลย
บ่ทันได้เข้าสอบเด้ครับ เพราะเพิ่นสิงามเนาะ
จ้ะ
เพิ่นยังอยู่น่ะ โอ้ งามครับ
สวยๆ เลย ปลานาปลาธรรมชาติจ้า
ประมาณจักโลแม่ป้ามี
อะ เกือบ 10 มื้อนี้สิได้สั่งมึงแหละ
7-8 โลเนาะ
แม่นจ้ะ สอบที่หนึ่ง พกสองสอบ พกสองสอบจ้า มื้อนี้ นะ ได้ยามเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง ได้ยามเรื่อย
ๆ แล้วแต่มื้อใดเพิ่นสิลงน้อยลงหลายแล้วครับ
โอ้ย แต่ว่ามื้อนี้หมาหน่อยเนาะ
แม่นครับ
บ่เจอแบบนี้หึงเลยเด้อจ้ะ เจอแบบนี้นานแล้ว เออ ใส่กระสอบแล้วก็สิเป็นจังซี่จ้ะพี่น้อง
เนี่ย หอนเฮือนมันก็สิหนักแน่เลยครับ
จ้ะ ปลาค่อปลาดุกเนาะ
ครับผม อ่ะ มัดไว้แม่ป้ามี
เอา บ่ฮอด 10 ก็แปดเก้าเนาะ
ครับผม
เอา มัดไว้คือเก่าจ้ะพี่น้อง
มัดไว้เพื่อยามมื้อหน้าครับ มื้ออื่นนี่ละ
<laughs>
มายามคือเก่าละน้ำไหลเข้ามันมีหลายเติบกัน
มาคือเก่า เขาโมบตัวผูบจ้ะ มื้อนี้มาแต่เช้าจ้ะพี่น้อง อาจสิบ่มีแสงเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ตี 5 กว่าๆ มาฮอดนาตี 5:50 จ้ะพี่น้อง กว่า 50 ผลงานมื้อนี้ได้ใส่กระสอบจ้า ใส่กระต่าย้านเพิ่นโดดออกจ้ะ แม่ปามีพกมาสองสอบพุ้น ว่าฝนตก ฝนตกมีลมก็เลยพกมาสอง ก็แต่สิได้แบ่งใส่สองสอบติ แต่ว่าก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะมื้อนี้ หมานกว่าหลายมื้อที่ผ่านมาจ้ะ น้ำก็ยังไหลเข้าเฮือนลีอยู่จ้ะ พ่อปามีก็ทำการมัดคือเก่า หน้าที่ไผหน้าที่มัน พุ้ย อ้ายเอ้ย ยังโดดอยู่ในงานหน้าอยู่
ยังโดดอยู่บ่
ยังโดด ยังโดดอยู่ ได้ยินเสียงอยู่ เข้าหมู่เบิดเลยจ้ะพี่น้อง ลมแฮงจ้ะ ลมแฮงกว่าฝน เพราะว่าเขาก็เริ่มหนักหมากหนักฮวงเลย งานนี้แล้วค่ะนี่ ฝนตกทางนาจ้ะมื้อนี้ ได้การเลย บรรยากาศตอนเช้าๆ จ้ะพี่น้อง นะ พ่อปามีก็เก็บขี้เหงื่อออกคือเก่าจ้ะ เคลียร์หน้าลีหน้าตอน อุ้ย น้ำยังขุ่นอยู่อ่ะ อยู่เทิงไหลลงมาอันนี้
ปลาหลินนะ
ลุ้นนำกันเรื่อยๆ จ้ะพี่น้องว่ามื้อใดสิได้ใส่คำว่า อลังการ
หรือว่าสิบ่ได้ใส่
หรือว่าสิบ่ได้ใส่ ได้ใส่อยู่ดอก เก็บออก เคลียร์ออกจ้ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปชั่งกิโลเบิ่งว่าได้จักโล หลังจากที่เฮาบ่ได้ชั่งกิโลให้พี่น้องเบิ่งมานี่หลายมื้อแล้วจ้ะ เช็คเบิ่งหลังจากเคลียร์ขี้ยังเหยื่อออกจากหน้าตอนแล้ว เช็คเบิ่งว่าฮั่วบ่ฮุ่งบ่จ้ะ บ่ฮั่วดอกอ้าย ถืกหลายอยู่
เนาะ
ดี
โอเค ครับ ลุงก็ออกเมือเลยครับพี่น้อง อ่ะ เฮาก็สิออกเมือกันเนาะแม่ป้ามี
วันนี้ไปเบิ่งผลงานโดยรวมอีกเทื่ออยู่บ้านเนาะ
ครับผม นี่ ไหวบ่
แบกเอาเลยบ่
ว้าว <laughs> บ่ทันพอหาบอยู่ลุงบ่ทันได้หาบจักเทื่ออยู่กำลังได้หาม ไปพอกันอีกเทื่อหนึงอยู่บ้านเนาะแม่ป้ามี่ เขาน่ะบ่มีหน้าได้ยืนเลยครับพี่น้องหมูเบิดสุนา
ฮอดบ้านจ้ะพี่น้อง สั่งเบิ่งอะไร
แปด
8บ่
อีกเทื่อหนึงครับ ผลงานของวันที่เท่าใดล่ะ
17จ้า
วันหวยออกเนาะมื้อนี้ก็17
นอนกันบ่เนาะ
แต่ว่าเฮาน้ำมันแล้วครับพี่น้อง
อืม อุ้ยงามแฮงจ้ะ โอ้ยเนาะ ปลากะแม่ตอนแพ็คแม่ป้ามีก็สิคะกันเนาะอ้ายเนาะแล้วแต่มื้อใดสิลง ตัวน้อยตัวใหญ่จ้ะพี่น้อง
หลังๆวันนี้ตัวใหญ่บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ
จ้ะก็ตามที่พี่น้องเห็นล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็ พาพี่น้องไปยามปลาจ้ะพี่น้องไปแต่เช้าเนาะ
ครับผม
เขาล่มจ้ะพี่น้องมื้อนี้ลมแห้งหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ลมแห้งแต่ฝนบ่แห้งปานใดจ้ะผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานกว่าคุมื้อจ้ะพี่น้องประมาณมื้อนี้3 4 5มื้อเนาะ
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันได้เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบคุณผู้ที่เขามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
เอามาหอดแล้วครับมองเก่ามองเดิม
มามื้อที่สองจ้ะ
เพิ่มเติมคือแดดแล้วครับ
ฝนตกเนาะ
ครับผมมาเบิ้งมีบ่อหมอก
มื้อนี้ มาท่องเที่ยวหลายจ้ะ
หมอกก็มีทั้งบ้านครับ คือเก่าครับพี่น้อง แต่ละงามอยู่บ่ แต่ละเมฆ บ่มีหยังเลย มันกำลังลอยมา
โอ้ยสวยอยู่ สวยอยู่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้มองนะก็เมื่อวานหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เมื่อวานที่มีอยู่เจทางนั้นจ้ะ
ไหลลงมานี่คือกันเนาะ
แม่นจ้ะ
อย่าได้อย่าไปเยมันอยู่ อุ้ยอยากลงไปเต้นว่ะ
มื้อนี้ก็หมอกไหลลงแต่ทางบ้านคือเก่าครับพี่น้อง
แต่ว่าหนาวเนาะอายเนาะ
แม่นครับ เกือบบ่ายหมอกได้แล้วครับพี่น้อง
แม่นแล้ว
ตอนย่างขึ้นมาบ่มีเลยครับหมอกนี่ พัดมาแต่ไสล่ะแม่ป้ามี
หมอกไหลมาแต่ฝั่งไทย
ไหลมาแต่ฝั่งไทยเนาะมื้อนี้เนาะคือเก่าครับ โอ้ โอ้ ผู้สาวหลายเด้อครับพูน นักท่องเที่ยวเฮา อ๋อไปเมื่อก่อนเสียใจครับบาดนี้พุ่นน่ะ
ออกมาแล้ว ออกมาแต่ฝั่งไทยเนาะ
แม่นครับ ฝั่งลาวก็มีครับพูน อยู่ใกล้ๆอยู่ครับพี่น้อง
มาเรื่อยๆจ้า ผู้บรรยากาศมื้อนี้แม่ปามีว่างามกว่ามื้อวานจ้ะพี่น้องน้อยเนาะ
แม่นครับ
ในผู้หน่วยนั่น นี่
หมอก อยู่ใกล้เนาะแม่ป้ามีพูนครับคันกลุ่มนั้นมาจังสิงามครับพี่น้องพูน พูนครับ หมอกมาบ่ฮอดครับทางฝั่งลาว หมอกทางฝั่งเฮาก็ยังบางเนาะ
จ้ะ
เบิ่งครับผู้หน่วยเก่าที่ ไหลมาเมื่อวานนะเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้บ่หนาแห้งครับขาวบ่แห้ง ยังบ่ทันแห้งบ่ โอ้มื้อนี้พี่น้องเฮามาหลายเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้ะ
รถจอดเต็มเลยครับทางหลุม
มื้อนี้พ่อป้าบ้าน ป้าเอื้อง
บ่เห็นเลยครับ
บ่เห็น
ผู้หน่วยนั่นเนาะ
ที่แม่ป้ามีมาหมู่บ้านจ้ะ
แม่นครับ ผู้หน่วยมื้อวานนี่บ่เห็นเลยครับพี่น้อง
กำลังมาจ้าโอ้
เมื่อวานนี่งามอยู่ มันเห็นยอดผู้หน่วยนั่นเนาะแม่ป้ามี มื้อนี้บ่เห็น
สายเขาน่ะบ่เห็นจ้าเถื่อ มาอยู่ได้ก็มาพอแต่หมอกเนี่ย
ต้องมาทุกมื้อ
โอ้ยกว่าจะมาได้ ลงมาสิสอนมื้อนำทาง
หมอกมาแต่ทางเฮาคือเก่าครับพี่น้อง
มื้อนี้มี
บาดคอยบาดแห้งเนาะ
จ้ะแต่ว่าเมื่อวานถ้าเลี้ยวไปทางล่างเห็น กกใหม่กกไหลอยู่ได้จ้ะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้บ่เห็นเลยจ้ะเห็นแต่แบบบางๆเลยเนาะ
แม่นครับ
ภูหน่วยนั้นบ่เห็นเลย
ภูหน่วยที่เฮาถ่ายเมื่อวานบ่เห็น
แม่นจ้ะ บ่เห็นเลยจ้ะ แม่ปามีว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งแบบเป็นทะเลหมอกสิจับก้อนกัน บ่คันจับเนาะอ้ายเนาะ
บ่มีทะเลหมอก ริมหน้าผาก็เบิ่งทะเลหมอกปลายไม้ก็ได้ครับพี่น้อง เป็นทะเลอยู่ครับ ในหน้าผานี่บ่มีครับ มีก็ขุ่นเนาะครับพี่น้อง แม่นครับ หมอกหลายอยู่ หากบ่จับโตเป็นก้อนเป็นตับเนาะ พู้นครับพี่น้อง โตงามๆ เพิ่นอยู่ใกล้ๆ เพิ่นมาบ่ฮอดเนาะ
แม่นจ้ะ
เริ่มแนมบ่เห็นปลายไม้เลยเด้อครับทางลุ่ม มีนางแบบทุกมุมเด้อครับ พระลาน นี่ครับพี่น้อง หินสีชมพูก็สิอยู่ใต้นี้เนาะแม่ปามี ใต้เหลี่ยมนี่เด้อครับ ต้องย่างอ้อมลงไปทางลุ่มพุ้นครับ พี่น้อง เฮาลงไปแล้วครับ
มื้อนี้บ่ลงเนาะ
มื้อนี้บ่ลงครับ ก็สิแคบแน่ครับ ทางลง
ไปบ่ฮอดบ่
ไปบ่ทันฮอด เปลี่ยนที่กันขึ้นลงอยู่
อ๋อ หม่องพักนั่นน่ะ
ไปให้ มาให้ฮอดภูหินด่างต้องไปฮอดหินสีชมพูเนาะ
แม่น
สุดแค่ส่ำนี้เนาะ ไปอีกบ่ได้
บ่เห็นปลายไม้แล้วเนาะทางนั้น มาเป็นบางบาดครับพี่น้อง ธรรมดามันก็สิหนาเป็นตับมาเลยครับ
มันต้องมองมาแต่ฝั่งนั้นเนาะ
แม่นครับ เฮาก็สิอวยลงเมือเนาะแม่ปามี
จ้ะ ตอนนี้เวลา 8 โมง 8 นาทีจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ กลับบ้านกันจ้า